นวัตกรรมใหม่ของระบบโซล่าเซลล์ที่จะช่วยทำให้บ้านของคุณใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ดียังไง เรามาดูกัน
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักก่อนว่าไมโครอินเวอร์เตอร์คืออะไร ไมโครอินเวอร์เตอร์คือเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าขนาดเล็ก จากแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นกระแสตรงไปเป็นกระแสสลับ และจ่ายเข้าอาคารบ้านเรือนหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเทียบกับอินเวอร์เตอร์แบบเดิม หรือที่เรียกว่า string inverter ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์นี้จะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เมื่อแผงโซล่าผลิตไฟไมโครอินเวอร์เตอร์จะแปลงกระแสไฟฟ้าแบบรายแผง ซึ่งในกรณีที่เกิดความผิดปกติ หรือมีการบดบังบริเวณแผง ก็ไม่ส่งผลต่อการผลิตไฟฟ้าในแผงอื่นๆ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัย ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เป็นระบบที่มีความปลอดภัยเป็นอย่างมาก
เนื่องจากตัวไมโครอินเวอร์เตอร์มีการต่อวงจรแบบแยกรายแผงเข้าสู่อินเวอร์เตอร์ ทำให้แรงดันไฟฟ้าที่เข้าสู่อินเวอร์เตอร์อยู่ในระดับต่ำไม่เกิน หกสิบ โวลต์ จึงทำให้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งระบบหยุดทำงานฉุกเฉินหรือ Rapid Shutdown ตามมาตรฐานความปลอดภัยของการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือเรียกง่ายๆว่ามาตรฐานวสท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เป็นระบบที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าระบบอินเวอร์เตอร์แบบเดิมๆ ด้วยความที่ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์มีการติดตั้งวงจรแบบแยกรายแผง
เมื่อเกิด defect ของแผ่นโซลาร์เซลล์บางแผ่น โซลาร์เซลล์ที่มี defect ก็จะไม่เป็นภาระของระบบ จนทำให้ภาพรวมของการผลิตลดลง
นอกเหนือจากข้อดีด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัยแล้ว ยังเป็นระบบที่ดูแลรักษาง่าย เรียกได้ว่าทั้งประหยัดค่าไฟและคืนทุนไวภายในไม่กี่ปี BESLA พลังงานทางเลือกที่ดีกว่า